งามล้ำพระประธาน พระวิหารล้านนา แหล่งปลาเศรษฐกิจ ใช้ชีวิตพอเพียง สำเนียงหลายภาษา และนี่คือคำขวัญของตำบลตาลชุม อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน องค์การบริหารส่วนตำบลตาลชุม เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดกลาง ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้การปกครองสามารถกระจายอำนาจทั่วถึง และเข้าถึงประชาชนจริงๆ เป็นการทำงานในพื้นที่ระดับรากหญ้า เป็นองค์กรที่ให้ความร่วมมือ การบูรณาการในการปฏิบัติงานกับทุกภาคส่วน โดยมุ่งเน้นการตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง สถานที่สำคัญ พระประธานวัดตาลชุม พระพุทธรูปปางมารวิชัย ก่ออิฐถือปูนขนาดหน้าตักกว้าง สี่สิบ นิ้ว สูง หนึ่งร้อยสี่สิบ นิ้ว ผิวพรรณสีชมพูอ่อน ห่มจีวรลงรักปิดทองอร่าม สวยงามด้วยพุทธลักษณะศิลป์ ฝีมือช่างพื้นเมืองน่าน ช่างเชียงแสนและช่างเชียงของ ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น พระพักตร์อิ่มเอิบ สดใส งดงาม เป็นที่ประทับใจแก่ผู้มาสักการบูชา ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชี ประดับด้วยลายปูนปั้นสไตล์จีน ลายพื้นเมืองน่าน พระวิหารรูปทรงล้านนา หน้าบันเชิงชายพระวิหาร และหน้าบันพระวิหารพระเจ้าทันใจ เป็นผืนแผ่นไม้ แกะสลักลวดลายโบราณบนไม้สัก ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ฐานชุกชีที่ประทับขององค์พระประธาน ประดับด้วยปูนปั้นโบราณ ซึ่งขุนอภิบาลตาลชุม หรือเจ้าปู่มหาวันจันตะโมก และเจ้าหนานข่ายแก้วจันตะโมก ได้ไปเที่ยวพม่า และลอกแบบมาประยุกต์ให้เข้ากับลายพื้นเมืองน่าน โดยเพิ่มเทคนิคการประดับด้วยกระจกว่าว ทำให้สวยงามดูแปลกตา ประเพณีสำคัญ ประเพณีสู่ขวัญเรือ เป็นพิธีกรรมที่ชาวน่านได้สืบทอดจากบรรพบุรุษมาหลายชั่วอายุคน ก่อนที่จะนำเรือลงสนามทุกปี ชาวบ้านจะทำพิธีสู่ขวัญเรือก่อนเสมอ เพื่อเป็นการปลุกเร้าจิตใจ ฝีพาย และเป็นการรวมพลังแห่งความรักความสามัคคีของชุมชน ประเพณีแข่งเรือเมืองน่าน เป็นประเพณีเก่าแก่สืบเนื่องมาแต่โบราณ แต่ก่อนได้กำหนดให้มีการจัดการแข่งขันขึ้นทุกครั้งที่มีงานตานก๋วยสลาก หรืองานถวายทานสลากภัต หมู่บ้านใดวัดใดจัดให้มีงานตานก๋วยสลาก ก็ให้มีการเชื้อเชิญหมู่บ้านและวัดใกล้เคียง ให้นำเรือมาแข่งขันกัน เพื่อความสนุกสนาน สมานสามัคคี แข่งเรือเมืองน่านมีเอกลักษณ์และความโดดเด่นแห่งเดียวในประเทศไทย หัวเรือเป็นพญานาค ท้ายเรือเป็นหางหงส์ นักท่องเที่ยวจึงให้ความสนใจเป็นอย่างมาก นวัตกรรมของดีประจำถิ่น อีกทั้งยังนำเกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล โครงการสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ โครงการฝายชะลอน้ำ และโครงการอื่นๆอีกมากมาย มาพัฒนาพื้นที่ของตำบลตาลชุมอีกด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลตาลชุม มุ่งมั่นที่จะก้าวเป็นองค์กรที่จะพัฒนาท้องถิ่น เป็นที่พึ่งของประชาชน ให้ได้รับความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้เหมือนดั่งวิสัยทัศน์ขององค์การบริหารส่วนตำบลตาลชุมที่ว่า ตำบลตาลชุมเป็นตำบลน่าอยู่ เชิดชูวัฒนธรรมประเพณี มีเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่กับการบริหารจัดการที่ดี